ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐวุฒิ ดุษฎี รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เป็นประธานในพิธีเปิดห้องปฏิบัติการวิจัยอาหารแห่งอนาคต Future Food Lab เมืองนวัตกรรมอาหารส่วนขยาย มหาวิทยาลัยแม่โจ้ โดยมีอาจารย์ดร.พนมพร เฉลิมวรรณ รักษาการผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเกษตรและอาหาร มหาวิทยาลัยแม่โจ้กล่าวรายงาน ณ อาคารพัฒนาวิสัยทัศน์ชั้นหนึ่ง มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐวุฒิ ดุษฎี รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยแม่โจ้กล่าวว่า มหาวิทยาลัยได้จัดงานพิธีเปิดห้องปฏิบัติการวิจัยอาหารแห่งอนาคต Future Food Lab เมืองนวัตกรรมอาหารส่วนขยาย มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ภายใต้ทีมงาน You Are What You Eat Better Food Better Life กินอาหารอย่างไรให้สุขภาพดี ในวันนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของผู้ประกอบการธุรกิจในกลุ่มอุตสาหกรรมอาหาร รวมถึงนักศึกษามหาวิทยาลัยที่ต้องการเช่าใช้พื้นที่เพื่อทำการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ในระยะสั้น อีกทั้งเป็นการส่งเสริมและผลักดันให้เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อต่อยอดสู่เชิงพาณิชย์ ช่วยให้เศรษฐกิจเจริญเติบโตอย่างมีเสถียรภาพยั่งยืนและกระจายรายได้สู่สังคมต่อไป
ไอศกรีมที่ไม่เหมือนไอศกรีมตลาดทั่วไป